สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันครับนักท่องเที่ยวกว่า สามพัน คนกางเต็นท์เคานต์ดาวน์บนเขาใหญ่เตือนมีช้างป่าเพ่นพ่านนะครับ เมื่อเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มรดกโลก ในพื้นที่รอยต่อ สี่ จังหวัด จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดนครราชสีมา และจังหวัดสระบุรี จากด้านฝั่งทางขึ้นด่านเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรี ถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเจ็ด ปราจีนบุรี อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตั้งแต่ช่วงเช้าจนปิดด่านพบนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ขึ้นมาพักค้างคืน โดยเฉพาะการกางเต็นท์รับลมหนาว และรอเขาดาวน์ นายคันชิต ศรีพันธ์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ กล่าวว่า ยอดนักท่องเที่ยวที่พักค้างคืนบนอุทยาน รวมกว่า สามพัน คน เต็มทั้งลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ และลำตะคอง ต้องเปิดลานกางเต็นท์สำรอง เพิ่มที่จุดชมวิวเขาล่ม หรือลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ท่ามกลางอุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส โดยได้จัดกิจกรรม กิจกรรมในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประกอบด้วยจุดลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้ จัดรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม ให้เด็กและเยาวชน ให้นักท่องเที่ยวปลูกจิตสำนึก ในมาตรา สี่ ม ขอคืนพื้นที่เขาใหญ่ได้แก่ ม หนึ่ง ไม่ทิ้งขยะให้นำกลับบ้าน หรือนำลงด้านล่าง ม สอง ไม่ขับเร็ว ไม่ขับรถเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ม สาม การไม่ส่งเสียงดัง ทั้งการเล่นดนตรี การดื่มสุรา การขับรถเสียงดังเกิน เก้าสิบห้า เดซิเบล และ ม สี่ การไม่ให้อาหารแก่สัตว์ป่า ทั้งนี้ขอให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติการตามคำแนะนำนะครับในเรื่องช้างป่าโดยเคร่งครัด ที่จะมีป้ายเตือนภัยต่างๆ อาทิ หากพบช้างป่าให้อยู่ห่างอย่างน้อย สามสิบ เมตร ไม่เปิดไฟสูง ไม่บีบแตร ไม่ถ่ายรูปช้างป่า โดยใช้แฟลช และให้สังเกตอารมณ์ช้างป่า หากช้างอารมณ์เครียด หูกางหางชี้งวงม้วนงอ แสดงว่าอารมณ์เครียดให้รีบถอยขับหนี นายคันชิตกล่าวนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี้พบช้างป่าออกหลายจุด รวมสี่ครั้ง อาทิศูนย์หน้าหน้าศูนย์ราชการจำนวนสามตัว ผาตะแบกและป่าอาจารย์แมว เนื่องจากตกมันโดยเฉพาะบนถนนสาย สามศูนย์เจ็ดเจ็ด ปราจีนบุรีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่ผ่านมามีชุดเคลื่อนที่เร็วในการต้อนช้างป่า หรืออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว แต่หากช้างป่าออกพร้อมกันหลายจุดๆ หลายจุดจะมีปัญหาขาดแคลนกำลังคน เนื่องจากมีชุดเคลื่อนที่เร็วต้อนช้างเพียงสองชุด แต่ทั้งนี้เน้นความปลอดภัยให้ทั้งคนและช้างป่า นายคันชิตกล่าวนะครับ